สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่านอร์เวย์อีกแล้วจ้าวันนี้เอมม่าจะทำมาม่าเกาหลีใช่ไหมลูก มาม่าเกาหลีเผ็ดให้ดู รสเนี่ยมาม่าเกาหลีคูณ2เอมม่าชอบมากนี่ เกาหลีคูณ2เนี่ย มาชอบมากใส่หม้อเลยสิลูก นี่ได้ต้มใส่หม้อเลยค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็เทที่เศษเล็กๆเนี่ย เศษเล็กๆไม่ใช่อันนั้นเครื่องปรุงเนี่ยเศษเล็กๆอยู่ในถ้วยเนี่ยฮัลโหลในถ้วยนี่เทลงหม้อด้วยค่ะ นะเทลงเลย นะ แล้วก็ตัดเครื่องปรุงใส่ถ้วยอ่ะ ใช่ค่ะตัดใส่ตรงนั้นแหละ เนี่ยมาม่า
ไม่ใส่เยอะ
กลัวเผ็ดมากเหรอ ทำไมตัดรูเล็กจัง
ให้มันจะไม่ทำเยอะ
กลัวมันเผ็ดใช่ไหมถ้าใส่เยอะใส่เครื่องปรุงเยอะนี่จ้ะเอมม่ามักหลายเนี่ย มาม่าเกาหลีคูณ2เนี่ย สไปซี่เนี่ย แต่มันเขาบอกไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะกลัวเผ็ดมาก ไม่ตะเกียบมาคนที่หม้อหน่อยสินะ น้ำมันเดือดแล้ว ใส่เลยค่ะ บ่มีกล้องพี่น้องเอ้ยบ่มีขาตั้งกล้อง ก็ลำบากประมาณนี้แหละจ้ะ คนเอาไม้ตะเกียบมาไม้ตะเกียบมาคนหม้อหน่อย คนเส้นมาม่าคนลูกคน ให้มันนิ่มๆมันยังไม่นิ่ม จ้ะ ยังแข็งอยู่ใช่ไหมนิ่มยัง กล้าเอามือจับไหม ไม่กล้าเหรอ
เพราะไอ้มาเห็นเนี่ยใส่
เลข7มันร้อน
ไม่เนี่ยเอา
จะไปเอาลงพอแล้วเลข7ก็พอแล้วนี่ เดี๋ยวมันช้านะ
แม่ใส่ทำยังไงอ่ะ
แม่ยังไม่สอนหนูหรอกกลัวหนูทำคนเดียวทำเองแล้วไฟไหม้บ้าน
ไม่เอ็มไม่ได้ทำ
อ่ะทางนี้ไม่ค่อยถนัดแล้วอ่ะพอแล้วค่ะนิ่มแล้วมั้งแม่ว่านะ ปิดหรือยังปิดแล้วมั้งเนาะ
ยัง
ยังเหรอจับดูสิ
นั่นนะอันนี้แล้ว
มันนิ่มแล้ว
นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว
ไปเทใส่กระชอนนะกระชอนอยู่ตรงไหน โน่นเอ็มม่า โน่น กระชอนที่แม่ชอบเท เห็นไหม ไม่เห็นแล้วเนี่ยเอาไม่ได้เหรอ ลกหน่อยนะจ๊ะ ไว้ตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะ ยกมา แม่จะเทให้หนูจับไปสองมือค่ะหนูจับเอง
ไม่
จับเองสองมือค่อยๆลุกระวัง นั่นล่ะ
น่ากลัวแต่ตรงนี้
ก็อย่าให้มันโดนสิลูก
ไม่
เอาเร็วๆค่ะเร็วๆนั่นล่ะ เทเลยค่ะ เทได้ไหม แม่ช่วย สั้น เดี๋ยวไม่ต้องยกมาค่ะไม่ต้องยกมา เทใส่ถ้วยเลยค่ะ เทใส่ถ้วย แล้วก็เอาไม้ตะเกียบคนๆเทลงหมดเลยค่ะ ไม้ตะเกียบคนๆดูสิ เดี๋ยวไปนั่งกินกันต่อนะคะ
บ๊ายบาย
จะบ๊ายบายยังไงแล้วไปนั่งกินกันต่ออยู่ ทำดีกว่า ให้ดูเอมม่านะจ๊ะไม่ได้ให้ดูบ้านเอมม่าแม่เอมม่าลุกนะ ให้ดูลูกสาวดีกว่าเนี่ยอร่อยไหมลูก
ค่าอะไร
อร่อยแต่เผ็ดบอก
เพชร
เผ็ดเผ็ดเผ็ด นี่จ้ะ เอมม่าชอบกิน มาม่าเกาหลี ห่อหนึ่งเนี่ยเขาก็จะกิน ได้เกือบครึ่งนะจ๊ะแต่ก็ไม่ถึงครึ่งแต่ถ้าหิวมากๆนี่ถึงครึ่งนะแต่ว่าอีกรสหนึ่งที่เป็นรสสีดำเป็นเผ็ดรสอะไรนะจำไม่ได้อันนั้นอ่ะ เอมม่าจะชอบกว่าเพราะว่าเอมม่าว่ามันจะเผ็ดน้อยกว่าคูณสองและคูณสองนี่จะเผ็ดมากเอมม่ากินไม่ได้เยอะ แต่ถ้า มาม่าเกาหลีซองสีดำเดี๋ยวแม่เอมม่าดูว่ามันรสอะไรอันนั้นจะกินได้เยอะ พี่ออยก็ชอบนะมาม่าเกาหลีเนี่ย ชอบห่อเงี้ยเอาสลาย แห้งมาห่อ หนูไม่คุยเลยลูกหนูคุยบ้างสิ
มันจะเผ็ดอยู่อ่ะ
มันจะเผ็ดเยอะหน่อยหนูก็จะใส่เยอะสิ ใส่อันเนี้ยสาหร่ายเยอะๆแล้วก็ใส่เส้นมาม่าน้อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะมันเผ็ด
ชอบใส่เยอะ
อ้าวชอบใส่เยอะเหรอแต่ก็กลัวเผ็ด
ชอบใส่แต่มันเผ็ดแต่เอ็มมันก็ชอบอยู่
บอกอีหล่ากินนะนะ คิ้วหน่อยทำไมคิ้วสวยจัง ไหนเงยหน้าดูแม่หน่อยนึง เงยหน้าบังแม่ด้วยล่ะ คนอย่างงาม งามได้แม่คักแน่ลูกเอ้ยภูมิใจนะคะ ลูกสวยเหมือนแม่ หน้า หัวเอ็มม่าขาดเลย มาได้จ้ามากินมาม่าเกาหลีนี่นะเสร็จแล้วเมื่อกี้ทำเมื่อกี้เสร็จแล้วแต่เอ็มม่าชอบอันนี้นะคะ หัวแม่ขาดด้วยจ้าบ่มีเงินซื้อบ่ได้มีเงินซื้อไอ้ขาตั้งกล้อง เอ็มม่าชอบหัวอย่างนี้จ้ะ ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ห่อยังไงคะ ทำให้เพื่อนๆดูหน่อย แม่มากอะกินด้วยกับไม่ได้มากปานไหนหรอกจะแม่มากเกาหลีเนี่ยกินเป็นมูลูกลูกอยากให้กินน้ำ ประมาณนี้อ่ะหนูมาช่วยตรงนี้มันบังกล้องนะลูก ห่อยังไง
ทำนี้
ที่จริงหนูต้องเอาจานอีกอันนึงเนาะนั่นเขาจะชอบห่ออย่างเงี้ยมาก
ทำนี้
กินเลยค่ะ ลูกฝรั่งหมักมาม่าเกาหลี ไหวไหมโอ้ยแม่ลืมเอาน้ำมาให้ไปเอาน้ำมาให้ก่อน คุยนะคะลูกคุยกับโทรศัพท์คุยกับเพื่อนๆนะ คุยเลยลูกพูดไทยเลยค่ะ
มันเผ็ด แต่มันเผ็ดน้อยนึง จะต้องเอาน้ำด้วย แต่มันเผ็ดอยู่แต่ต้องรอหน่อยให้มันไม่เผ็ด มันเป็นในน้องกับเอ็มว่า ฉันก็ชอบมาม่า มันเผ็ดแต่ฉันก็ชอบอยู่ ไปลอง น้องไม่เอาน้ำ หนึ่งสองสาม
น้ำค่ะ แม่เอม่าอันนี้น้ำเปล่านะคะแม่เอม่าจะไม่ค่อยให้ลูกกินน้ำโค้กเท่าไหร่นะคะส่วนมากก็จะเป็นวันเกิดปีใหม่วันคริสต์มาสหรือแบบวันที่พิเศษเพื่อนมาหาเพื่อนมาเล่นด้วยทำกับข้าวอร่อยๆกินกัน เงี้ยลูกสาว น้องออยก็จะขอกินเงี้ยหรือวันไหนถ้าแม่เอ็มมารู้สึกว่านี่เหนื่อยอะไรเงี้ยก็กินรู้สึกจริงก็กินค่ะ มันไม่ค่อยดีแม่มากไม่ค่อยอยากให้ลูกกินเท่าไหร่ ส่วนมากเด็กที่นี่มันเขาจะไม่ค่อยกินน้ำเปล่านะคะเขาจะกินน้ำพวกน้ำหวานน้ำโค้กน้ำ แฟนต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันไม่ค่อยกินน้ำเปล่านะคะ อย่าเบื่อกันนะจ้าเพราะว่า ยังไม่ได้ซื้อไอ้ ขาตั้งกล้องกับไมโครโฟนจ้ะ ว่าจะไปซื้อ เมื่ออื่นวันนี้ว่า อาจจะไปซื้อพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันศุกร์อ่ะเพราะว่าแฟนไม่ได้ทำงานค่ะ ที่จริงแม่เอม่าก็ขับรถเข้าไปในเมืองได้แต่ว่า แม่เอม่าอยากให้แฟนไปดูด้วยว่าตัวไหนมันโอเคเงี้ย ทำเล่นๆกับลูกไปค่ะลูกสาวชอบให้ทำยูทูบบอกให้แม่กินด้วยเหรอลูก อยากให้แม่กินน้ำ ทำยังไงเนาะจะได้เห็นอันนี้เอมม่าเนี่ยทำให้ดูก่อน